สวัสดีครับทุกคนอยู่กับไอ่ไอ๊นะครับ ซึ่งวันนี้เราพาทุกคนมาที่เมืองฮิโรชิมาประเทศญี่ปุ่น หลายๆคนพอคิดถึงฮิโรชิมาก็อาจจะนึกถึงการเจอกับ atomic bomb ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 หรือเรื่องของสงคราม หรือความไม่สงบในช่วงนั้น แต่วันนี้เราไม่ได้พาทุกคนมาพูดถึงเรื่องน่าเศร้าเหตุการณ์เหล่านั้นครับ เราพาทุกคนมาดู World Heritage Site ของประเทศญี่ปุ่น หรือแหล่งมรดกโลกของประเทศญี่ปุ่นเนาะเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าที่เกาะเล็กๆแห่งเนี้ยจะมีการดูแลรักษาวัฒนธรรม หรือว่าวัดวาอาคารยังไง รวมถึงการดูแลรักษาธรรมชาติควบคู่กันไปด้วย จะเป็นยังไงไปดูกันครับ และตอนนี้เรือเฟอร์รี่ก็ออกมาจาก มิยาจิมะกุชิแล้วนะครับ ซึ่งตัวกุชิคำว่ากุชิเนี่ยแปลว่าปาก หรือก็แปลว่าแบบเป็นทางเข้ามาที่เกาะมิยาจิมะเนาะซึ่งจริงๆเกาะมิยาจิมะที่เรามากันเนี่ย มันแปลว่าเกาะแห่ง shrine หรือเกาะแห่งศาลเจ้า แต่จริงๆตัวเกาะครับมีชื่อก่อนหน้านี้ชื่อดั้งเดิมชื่ออิซึกุชิมะซึ่งแปลว่าเกาะแห่งการเคารพ ตอนเรามาเนี่ยเราก็เลยได้เห็น shrine ของมิยาจิมะน้ำขึ้นแล้วมันก็จะท่วมอยู่อย่างนี้เลยตัวประตู แต่ถ้าน้ำลงเนี่ยเราก็จะสามารถเดินลงไปได้ ไปเห็นเสา 4-6 ต้นที่ช่วยให้เกตมันยังตั้งอยู่ได้เลยนะครับ และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ประตูโทริหรือว่าโทริเกตนะครับในยามค่ำคืน ก็จะเห็นได้ว่าน้ำลงแล้วจนเราสามารถเดินไปถ่ายรูปกับประตูโทริได้เลยนะครับอย่างที่บอกไปเนาะความมหัศจรรย์ของมันก็คือตั้งอยู่ได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ได้มีการปักไม้ลงไปในดิน หรือไม่ได้มีการตอกอะไรลงไปในดินเลยนะครับเรียกได้ว่าน่าจะเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกาะแห่งนี้และพื้นที่ภูเขา และตัว shrine หรือศาลเจ้านี้ได้รับเป็นหนึ่งในมรดกโลกนะครับ ตั้งแต่เราก้าวข้ามเข้ากรอบไม้ตรงเมื่อกี้นะครับ ก็นับเป็นตัว shrine แล้วนะครับ ซึ่งก็คือแหล่งมรดกโลกหรือ World Heritage Site ที่ยูเนสโกให้มานะครับ ตั้งแต่ปี 1996 นะ ก็ อิซึคุชิมะ shrine นี้นะครับ ก็ นับว่าอยู่ติดทะเลอยู่ติดเกาะเนาะเป็น shrine ที่เขาสร้างมาแบบ ให้พอน้ำขึ้นน้ำลงแล้วไม่โดนท่วมนะครับ ตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มันก็อยู่ติดริมทะเลเลยเนาะแล้วก็เขาเล่าว่าในช่วงที่เป็นฤดูพายุเนี่ยมันก็จะทำหน้าที่เป็นตัวทำลายคลื่นด้วยก่อนที่มันจะเข้าถึงฝั่งนั่นเองนะครับ
昔はさっきこう下をこう切ってましたね。
เราได้ไปฟังคุณฟูจิวาระเนาะเป็นช่างภาพที่อยู่ที่ฮิโรชิมานะครับเขามาเล่าให้ฟังว่าตอนแรกเขาเริ่มทำงานเป็นช่างภาพเนาะแล้วเขาก็เก็บภาพทะเลชายหาดอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเขาก็ได้เห็นว่า มันมีขยะพลาสติกกับขยะโฟมเยอะมากซึ่งขยะเหล่านี้มาจากการทำธุรกิจหอยนางรมเขาก็เลยเริ่มที่จะเก็บขยะเขาอะรู้สึกว่าเมืองเราเป็นเมือง eco-tourism เมืองท่องเที่ยวใช่ไหมแต่ว่า เขาไม่ภูมิใจเลยเพราะว่ามันเต็มไปด้วยขยะเขาเล่าว่าเขาเคยไปคุยกับภาครัฐแต่ว่ารัฐก็บอกว่า สิ่งนี้อาจจะไม่ใช่แบบความรับผิดชอบของตัวเมืองของหน่วยงานเขาเพราะว่ามันเป็นเขานับขยะพวกนี้เป็น industrial waste หรือขยะจากอุตสาหกรรมซึ่งก็อาจจะไม่ได้อยู่ในความรับผิดชอบของเขาอย่างเงี้ยครับ จริงๆอ่ะแต่ก่อนอ่ะต้นไม้กับหญ้าบนเกาะเนี่ยมันเยอะกว่านี้มากเลยนะแต่ว่าเขาอ่ะมีตั้งกฎไว้เนาะว่าตั้งแต่เป็น World Heritage Site แล้วก็เป็น Eco Tourism มาตรการเหล่านี้เขาก็เลยตั้งกฎว่าห้ามล่าสัตว์ห้ามฆ่ากวางแบบไอ้เจ้ากวางตัวนี้ซึ่งจำนวนของกวางก็มากขึ้นพอกวางมากขึ้นแล้วกวางมันกินทุกอย่างมันกินหญ้าไปหมด ก็เลยทำให้หญ้าเนี่ยลดน้อยลงพืชพันธุ์ลดน้อยลงแล้วก็ต้นไม้ใหญ่อะเริ่มล้มแล้วด้วย มันก็เป็นผลพวงมาจาก นโยบายที่บอกว่าห้ามล่าสัตว์บนเกาะนี้ ดูเหมือนเดินอยู่ในเมืองใช่ไหมครับทุกคนแต่เรายังอยู่บนเกาะมิยาจิมะนะครับบ่ายนี้เราจะลุยกันขึ้นไปที่ Mountain มิเซนนะครับหรือว่าภูเขามิเซนนั่นเองภูเขาเนี้ยครับปกติจริงๆมันจะมีรถรางที่พาเราขึ้นไปได้เนาะแต่วันนี้ปิดเพราะฉะนั้นเราไม่มีทางอื่นนอกจากการเดินขึ้นไปนะครับเขาบอกว่าใช้เวลาขึ้นลงรวมกันแล้วประมาณ 3-4 ชั่วโมงแล้วก็มันจะขึ้นที่ความชันเราจะขึ้นสูงขึ้นไปเนี่ย500 กว่าเมตรระยะทางเนี่ยอาจจะไม่ได้ไกลมากแต่ว่าความชันมันสูงแล้วมันก็เลยต้องใช้เวลาเยอะนะครับ แล้วตอนที่เกิดฝนตกอย่างเงี้ยครับเขาเล่าให้ฟังเนาะว่ามันก็จะเห็นเป็นชั้นว่าฝนตกลงมาใส่ภูเขาแล้วภูเขาตรงยอด summit ของมันเนี่ย มันแตะเลยขึ้นไปเหนือจาก เมฆฝนนะครับมันก็เลยเหมือนกับเป็นตัวเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับโลกพระเจ้าคนที่เคยขึ้นไปแล้วก็เล่าให้ฟังว่าขึ้นไปแล้วรู้สึกไม่เหนื่อยเลย จะจริงไหม <laughs> เดี๋ยวเราจะไปลองดูกันนะครับ เริ่มหายใจแบบ ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้เดินมาถึงจุดที่เริ่มเห็นวิวของ ตัวเกาะ แล้วก็มองไปจนถึงฮิโรชิมาเลยเนาะ และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ยอด summit แล้วของ Mountain Misen นะครับ เดี๋ยวหันกล้องไปให้ดูนะครับทุกคนว่าวิว เมฆหมอกที่เราใช้เวลาปีนกันขึ้นมาเนี่ยจะสวยแค่ไหน ซึ่งถ้าลองดูใกล้ๆอะครับก็จะเห็นว่ามันมีขีดๆอยู่ในน้ำใช่ไหมนั่นแหละครับคือการทำฟาร์มหอยนางรม oyster farming นะครับ ก็ตัว route นะครับที่เราขึ้นมาจริงๆมันจะมี3เส้น แต่ว่าพอเราได้เดินจริงๆแล้วอะ ตอนแรกเราก็คิดว่ามันจะชันมันจะอะไรไหมอะไรเงี้ยจริงๆมันก็ชันนะแต่ว่ามันได้รับการดูแลรักษาอย่างดีดีอยู่เลยแหละแบบมีการทำพื้นให้ไม่ลื่นให้ไม่อะไรนะครับแล้วก็ ถือว่าเดินไม่นานชั่วโมงครึ่งตามที่เขาบอกจริงๆแล้วก็ได้มาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติในพื้นที่ World Heritage Site เป็น1ใน3จุดชมวิวที่ดีที่สุดของญี่ปุ่นด้วย เรียกได้ว่าเต็มอิ่ม ก็น่าจะถึงเวลาต้องกลับแล้วครับทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เดี๋ยวจะถ่ายเก็บบรรยากาศการเดินทางกลับตัวเมืองฮิโรชิมาให้ดูนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ